อันนี้ก็สวยนะครับผม แต่ยังไม่สุกนะ ต้องรอนะครับ ลูกค้าก็มากำลังเลือกอยู่เนี่ย หอม ป๊าด อันนี้เป็นแบบเนื้อสุกพอดีมันร้อนนะ
แม่น
พูดนะพิมมี่เลยครับ คิมมี่ สวยจัด เนื้อสุก ไส้แห้ง หน้าร้านกับเบิร์ดแล้วครับ <laughs> แพ็คไว้อะ แพ็คไว้กับบ่ทันลูกค้าแล้ว โอ้ นี่นะครับ ช่วงพีคๆกำลังจะมาแล้วครับเนี่ย ลูกค้า จะเลิกงานพอดี วันนี้เฮียปอกเองเลยนะครับผม ก็แวะมาดูได้นะครับ ช่วงเย็นๆจะมีโปรนะครับผม ฝากติดตามใน Facebook ได้เลยนะครับ ตะวันใหม่ผลไม้ซิ่งนะครับ มีโปรจัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์มีส่วนลดให้อีกนะครับ เมื่อกี้ป้าเรามัดจำเงินไว้ก่อนเลยเรายันไม่ได้หลายระหว่างวันนี่มาบ่ทันว่าซั่น
อ๋อ ไม่ใช่
เออ ป้าเราบอกว่ากลัวมาไม่ทันมัดจำไว้เลย สุดยอดไหมล่ะ
รอมึงเลย
เออครับ
หาโมง เออจะเอาไปแพ็ค
อ๋อครับ ลูกค้าต้องมัดจำเงินไว้ก่อนเลยเห็นไหม ป๊าด
บ่ได้ซอยใหญ่แล้วดอก
แม่นบ่
มันงามไหมครับ
แต่แต่ว่ามันมันคือยังไงมันเผือกเขานี่ไหม มันมันแหมเนื้อมันแหม
อืม
คือยังเขาหนึ่งมันกินนี่ไหม
ครับ
แต่มันออก
สวยเลยครับ เนี่ย ผู้สาวที่เติมเนี่ยมีแฟนแล้วบ่
แต่ว่าเนื้อคืองามอยู่ไหน ไอ้ ลูกใหญ่มันเป็นเนื้อกรอบนอก คืองามเลย
เนื้องามเนื้อสวย สุกพอดีเลยเนี่ยเนื้อคิมมี่
พอดีเบอร์ไอ้
แมน
เด้อไปตอนนี้
ว่าลูกหน่อยมันพ่อไปต่อได้อยู่กันเลยจะเอาไว้กันเดียวกัน
มือเนาะ
แย่ไปต่อได้อยู่
ไปไม่ได้ครับ มันบ่พอ หนาร้าน
ครับ
ครับ
เปิดฮอดสามทุ่ม
มาเลย
คนละลามาอีกวัน
อืม
ชุดแดงมาสามถุ่ม
รวมชุดแดงเลิกสามทุ่มบ่ครับ กับช่วงเช้าเห็นบ่ช่วงเช้าเก้าโมงสิบโมงมาประมาณนี้
ข้างนอกห้อนจะนอนนอนหนาไหม ห้อน
อืม
ห้อนคัก
ลมห่อนมันพัดเข้ามาเนี่ยครับ
ขายทุเรียนเรียงเซเว่นนี่บ่ได้ เฮ็ดเป็น ก็สบายของลูกน้องเนี่ย
เดี๋ยวละหมื่นเนาะค่าไฟ
อ๋อ
จริงๆเราบ่เปิดก็ได้ไฟแต่เราเปิด มันเป็นอยู่ขอโทษ
อันนี้ มันเนื้อนิ่ม แค่แยกออกคือแต่ว่าขายปกติเลย
เออเข้าใจแล้วครับคุณจี
อื้อหือ คิมมี่เลยล่ะ กล้องเนี่ย เนี่ยสวยๆจัด อืม มือปอกนี่เฮ็ดคือทรงง่ายเนาะ มืออาชีพแบบนี้แหละ
ขาก่อน แล้วก็
ขัดไปด้วย
ลงกระจอกไปเลยจักกินแค่วะ มากินทุเรียน ที่ครับผมฝันไว้ เอาไว้มาได้เสร็จไทยนี่ขนมเบิดกินเบิดแล้ว
เอากฟ้ามา
อืม
งาม
ว้าว สวย ตอนนี้ปอกแพ็ครอ ช่วงเย็นพอดีเลยนะเนี่ย ลูกค้ากำลังจะเลิกงาน อืม สวย อืม
แข็ง
เนียนมา สวย
กรอบ
สวยจัด
กรอบกรอบ
แต่ว่าไอ้ซุ่มแบบว่า
มันหาไว้มัน
แม่นห้าห้าใหม่ไม่ได้กาว่าทั่วจะได้แก้ไหม แต่ว่าคันได้สีเบิ่งก็ดีเด้ สีแล้วสีก่อนนะ
ถือว่าหนีมันเลย
ไม่มีแต่การยังอยู่เอาของมาก่อนผมมันแต่การนี้ผมหลากมาก
สวยอยู่ ไอ้บอก
เขาเมียนอยู่บ่แต่การเนี่ยมาเดี๋ยวผมขอห้ามไป กาว่าทั่วสีเหลี่ยวว่าสี
อืม
แต่ว่าคันบ่ได้ก็บ่ต้องแก้เลย
เคาะเพื่อนมาครับ พอดีเห็นบ่แมนเนาะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่หอดมือแรงกับพอดีแล้วครับเนี่ย ผมว่านะ
แม่น แต่ว่า หรือผมไปไล่ไล่ผู้ใดท่ามากกว่า เอาวะ
เอาซุกๆมากเลย
สุกสุกสุกนิ่ม
ซุมื้อนี้ไปต่อได้เนาะ
อืม
สุกนิ่ม พูดสวยงามกรอบนอกนุ่มในนะ เนื้อนี้นะ ก็จะมีกรอบนอกนุ่มในสุกพร้อมทาน นะครับแล้วก็เนื้อขนม ได้อยู่ <laughs>